สวัสดีค่ะ ลูกค้านะคะ วันนี้เก๋มีรถรุ่นสปาร์คเครื่อง สามพัน นะคะ มาแนะนำลูกค้าค่ะ โดยใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาดู กันเลยค่ะ รถสปาร์ครุ่นนี้เครื่อง สามพัน นะคะ มีรายการอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูรถกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่องสปาร์คนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ รุ่น S นะคะ มาแนะนำกันก็จะมีกระจังหน้าลายใหม่นะคะ เป็นแบบ two-tone นะคะ สวยสะดุดตาเลยค่ะ อันนี้รถของลูกค้ารอส่งมามอบนะคะ รุ่นนี้รอไม่นานนะคะ สปาร์ค เครื่อง สามพัน สีขาวนะคะ นะคะ จะมีโลโก้เครื่อง สามพัน อยู่ด้านนี้นะคะ กระจกก็จะเป็นสีตามตัวรถเลยนะคะ ค่ะ ก็ มาดูห้องโดยสารกันนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เปิดแล้วก็พับตรงด้านนี้นะคะ เป็นพับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ เอ่อกุญแจเวลาลืมนะคะ ก็จะมีเสียงตีเสียงเตือนนะคะ พร้อมกับวิทยุนะคะ เอ็ม พี สาม นะคะ รุ่นนี้ แอร์เย็นมากเลยค่ะ นะคะ ฟิล์มก็คือฟิล์มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มองบานหน้าเต็ม หกสิบ นะคะ มองจากด้านนอกก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นเบาะเบาะไวนิลนะคะ เบาะไวนิลนะคะรุ่นนี้ เบาะไวนิลทรงสปอร์ตนะคะ ฟิล์มด้านนอกก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองไม่เห็นแต่มองจากด้านในสบายตานะคะ ก็จะมี กระบะท้ายที่กว้างกว้างนะคะ แล้วก็ บรรทุกสินค้าได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ภายในตัวกระบะก็จะเป็นร่องลึกนะคะ คุ้มค่าจุใจมากๆเลยนะคะ อันนี้สเปคเดิมๆนะคะ โดยใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นออปชั่นเสริมพิเศษนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะลูกค้าถ้าสนใจก็สามารถ เอ่อจองแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรนะคะ ของเซลล์เก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ นะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้เป็นรถรุ่นสปาร์คตอนเดียวขนงานขนเงินเข้าบ้านนะคะ ก็ สามารถสั่งจองได้เลยค่ะ วันนี้จบคลิปเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ